สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Muay Thai Legend และแอดมินทีครับผมวันนี้แอดทีจะพาไปชมคลิปการแข่งขันระหว่างครูสมทรงเกียรติธรณีนะครับผมกับทางสเตฟานนิเคมาครับหลังจากที่ครั้งที่แล้วครับผมครูสมทรงเนี่ยเตะเอาชนะเดวิดฮัมฟรีย์นะครับผมที่ประเทศฝรั่งเศสนะฮะก็มีคนนะครับผมอยากให้ครูสมทรงเนี่ยขึ้นแข่งขันอีกครับแล้วก็คู่ชกนะครับผมนั่นก็คือสเตฟานนิเคมานั่นเองครับสเตฟานนิเคมาเนี่ยเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับผมต้องบอกว่ามีฉายานะครับผมที่คนไทยเรียกกันว่าดีเซลแบ็คครับโอ้ก็ต้องบอกเลยนะฮะแค่ฉายาแบบนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมว่าเป็นแบบไหนนะฮะสูงยาวเข่าดีแน่นอนครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าไฟนี้เนี่ยจะเป็นยังไงครับนี่ฮะสเตฟานนิเคมาครับผมหันหลังอยู่ครับครูสมทรง ทางกางเกงแดงนะครับนะฮะคนเตี้ยกว่านะครับ ไฟนี้เนี่ยห่างกันนะครับผมครูสมทรงเนี่ยสูงแค่165ครับส่วนสเตฟานนี่187เลยทีเดียวครับห่างกัน22เซนครับ ดูครับดูต่อยมาโอ้ยสวนคืนนะเตะเจาะยางไปครับเนี่ยพับในไปแล้วหมัดซ้ายไปโดนเข่าขึ้นมาเตะไปอีกทีนึงหมัดซ้ายตามไปโดนหมัดของทางสเตฟานจับมาแล้วต่อยไปฮะโอ้โหฟันศอกมาโอ้ยอันตรายครับโอ้ยดูลูกเข่าลูกนี้เจอซ้ายของทางครูสมทรงบ้างครูสมทรงเตะไปครับ เดินเข้าหาเหวี่ยงซ้ายเข้าไปครับผมแล้วแข้งซ้ายตามไปอีกทีนึง เจอเข่ามาแล้วหมัดมาอีกทีครับคู่นี้เนี่ยเจอกันมาก่อนแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นทางครูสมทรงเนี่ยคว้าแชมป์ไปได้นะครับผมแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยชนะคะแนนนะครับผมต่อยกัน5ยกดูหมัดของทางนิเคมาครับ นิเคมาหมัดมาแล้วเตะสูงไปครับมุดหลบไปแล้วเตะขาครับผมแหมเห็นกวาดลานไปได้สวยงามครับจังหวะเมื่อกี้ ดูทางครูสมทรงครับ เป็นการชกในพิกัด67กิโลนะครับผมแต่ว่าดูฮะความยาวความใหญ่ครับต่อยมาครับผมซ้ายมาแล้ว พยายามจะฟันศอกมาฮะ ครูสมทรงโดนเข่าแล้วหมัดตามไปอีกทีนึงครับโอ้สเตฟานครับนี่ฮะโอ้โหแทงเข่ามา โอ้ยเตะไปครับไม่ถึงเตะเจาะยางไปอีกทีหมุนตัวเตะไปครับแล้วเหวี่ยงหมัดครับ ดูครับดึงหลบแล้วซ้ายกลับคืนไปครับโอ้สวยงามครับจังหวะเมื่อกี้ดูจังหวะที่จะเข่ามานี่มีใช้ศอกปักด้วยนะครับผมแล้วเตะเจาะยางไปครับผมครูสมทรงนี่มีฉายาว่า Lumberjack นะครับผมหรือว่านักตัดไม้นั่นเองครับดูทางคีบเข่าครับครูสมทรงผลักออกไปฮะ ต่อยซ้ายตามไปอีกทีนึงเจอแข้งขวาของสเตฟานมาสเตฟานต่อยมาครับผมแล้วพยายามจะตีเข่าครับ มีลูกที่โดนหน้าเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ายังไม่ เป็นอะไรครับครูสมทรงอุ้ยโดนมาแล้วดูครับพยายามใช้ปักศอกนะครับผมแล้วหมัดซ้ายสวนขึ้นไปครับโดนแทงเข่าเข้ามาอีกแล้วหมัดซ้ายมาครับครูสมทรงเดินบี้เข้าหาเจอเข่ามาแล้วหมัดตามมาอีกทีนึงโอ้ เจาะยางครับเอาฮะแม่สูงกว่าเอาให้ย่อครับ ดูครับกระโดดเข่ามาแล้วคีบเข่ามาอีกทีนึงครับ โอ้ต่อยมาครับ ดูเข่าสูงขึ้นถึงหน้าเลยนะครับผมแล้วหมัดซ้ายนี่โอ้โหนำหน้ามาก่อนครับเตะเจาะยางสวนขึ้นไปเจอเข่าขึ้นหน้ามาเมื่อกี้โอ้โหเจอตีเข่าครับผมโอ้โหสเตฟานนี่ฮะอย่างที่บอกครับฉายาดีเซลแบ็กไม่ได้มาเล่นๆครับผมนี่คนไทยตั้งให้ด้วยนะครับ ดูเข่ามาแล้วต่อยตามอีกทีครับผมหมัดมา แต่ครูสมทรงก็ก้มหน้านะครับผมป้องกันคางแล้วเจาะยางไปจับขามาเจาะยางอีกทีนึงเอาสิ นักตัดไม้ครับผมทางครูสมทรง ลูกเตะต่ำนี่โหรุนแรงนะครับเจอหมัดมาครับผม ดูแข้งซ้ายของทางสเตฟานแล้วสเตฟานมาครับมาเป็นชุดครับลูกนี้ หมัดซ้ายสวนคืนไปครับโอ้โหจังหวะหมดยกพอดีครับแหมน่าเสียดายนะโอ้โห แหมลูกนี้นี่แหมถ้าไม่หมดยกนี่ได้นับแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวดูนะครับผม ภาพจังหวะก่อนหมดยกฮะนิดเดียวครับเนี่ยถีบนำไปก่อนครับแล้วนี่ครับโอ้จังหวะที่สวนกันครับผมแหมทางสเตฟานต่อยท้องแต่ครูสมทรงกระโดดต่อยซ้ายขึ้นหน้าเลยครับโอ้โหสุดยอดครับเนี่ย ออกอาวุธกันต่อเนื่องเลยนะครับผมตลอดทั้งยกเลยนะฮะเดี๋ยวดูว่ายก2จะเป็นยังไง เดินมาเตะขวาสูงครับยังไม่โดนฮะ ถีบมาครับผม ดึงหลบแล้วเตะซ้ายครับยังไม่ถึงโอ้ยดูครับผมแลกแข้งกันคนละทีใครหนักกว่ากันนี่ฮะโอ้โหเห็นกว่าลานเตะไปเต็มๆ โอ้เดินเข้าหาครับ นิเคมาโดนเตะขาตามไปอีกทีครับดึงหลบแล้วแข้งซ้ายไปหมัดซ้ายครับเอาเตะสวนคืนมาครับผม เจาะยางไปเจาะยางไปอีกทีนึงเอาโอ้โหโดนเข่ามาเหมือนกันแล้วโอ้โหดูครับทางของนิเคมาเนี่ยพยายามจะฟันศอกลงมานะครับ โอ้ ไม่ใช่แค่สูงยาวอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าแหมอาวุธนี่ครบครันนะครับหมัดเท้าเข่าศอกและแข่งกันครับผมเตะมาแล้วอุ้ยพยายามจะต่อยแต่ว่าพลาดไปเจอเตะซะจนหมุนเลยฮะ เดินมาอุ้ยเข่าก็ ครูสมทรงนี่ถึงกับกระเด้งเลยทีเราพยายามที่จะเข้าไปต่อยครับเจาะยางไปอีกทีนึงเอาหมุนตัวเตะ ยังไม่ถึงครับผม หมุนตัวเตะอีกทีอุ้ยเอาแล้วครับมีอาการนะผมขาเจ็บครับแหมลูกนี้ฮะโอ้โหลูกไม้หมุนตัวเตะของครูสมทรงครับเราดูครับอุ้ยเตะต่ำได้รุนแรงครับผมเจอหมัดของทางนิเคม่ามาเหมือนกัน ครูสมทรงโดนเข่าไปครับผมหมัดซ้ายสวนคืนไปเอาสิหมาสิครับผมหมาแลกแข้งกับหมัดครับโอ้โหหมัดกับเข่า พยายามจะดึงมาเข่าหัวครับผมแต่เจอหมัดซ้ายครับกระแทกซ้ายของครูสมทรงใช้งานได้ดีเลยครับผม โอ้เตี้ยกว่านะครับผมระยะนี่สั้นกว่าเลยครับ22 เซนแต่เจาะยางลงไปเอาฮะโอ้โหช็อตครับช็อต มีอาการครับแบบนี้กรรมการยังไม่นับครับเดินมาแล้วหวดตามไปอีกทีนึงเอา โอ้กองเชียร์นี่เร่งให้ปิดเกมครับผมเดินเข้าหาแล้วหมัดซ้ายครับโอ้เหมือนจะเล็งท้องแต่ขึ้นบนแล้วดูเหวี่ยงขวาไม่โดนครับผมต่อยท้องไป เจอแข้งขวาของนิเคมามาอีกเหมือนกันครับแข้งขวาสูงมาดีว่าดึงหลบทันฮะ โอ้โหจังหวะนี้หมัดซ้ายสูงครับ เอาฮะนี่ฮะแหมมีดึง คือเล็งก็คือเตะขากับหมัด ขึ้นบนนะครับผมนิเคมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าจะมาลูกไหนดูว่าโอ้โหขวาของนิเคมาเมื่อกี้รุนแรงเหมือนกันครับ เตะซ้ายสูงขึ้นมาแต่ยังไม่ถึงเจอเจาะยางไปอีกทีครับเนี่ยฮะลูกไม้เด็ดเลยนะผมของทางครูสมทรงนะครับผมกวาดลานนะครับ ใช้งานได้ดีเลยครับหมดยกที่2ครับโอ้โห ก็ยังเป็นครูสมทรงนะครับที่ยังผมมองว่ายังได้คะแนนดีในยกนี้นะครับดูฮะหมุนตัวเตะมาครับผมแหมวืดแล้วแต่ว่าหมุนอีกทีนึงโอ้เรียกว่าสเตฟานนิเคมานี่หลอนเลยครับผมไม่รู้ว่าจะโดนขาหรือว่าโดนบนนะครับนี่ฮะโอ้ ดูเตะเข้าข้อพับแบบนี้ครับล้มทั้งยืนเลยฮะ มาครับเนี่ยโอ้ดูแข้งครูสมทรงก็บวมแล้วเหมือนกันนะครับดูฮะดูตรงหน้าแข้งครับข้างบนบวมแล้วเจอแข้งซ้ายของนิเคมาครับขวาสูงเจอเตะตัดลงไปอีกทีนึงโอ้นี่ครับแม่ไม้มวยไทยเตะซ้ายสูงไปครับโอ้ไม่ใช่แค่เตะล่างอย่างเดียวครับผมเตะบนก็ได้นะครับดูฮะครูสมทรง โดนเตะพับมาเหมือนกันครับ โอ้นิเคมาก็อย่างที่เห็นครับระยะอาวุธดีกว่าครับนี่ฮะโอ้แต่ว่าแม่พอเข้าระยะเตะสูงไปยังไม่โดนฮะถอยออกมาก่อนครับ ดึงออกมาฮะ ดูจดมวยแล้วซ้ายไปไม่เดินไม่เต็มครับโดนเตะแข้งซ้ายไปอีกทีนึง หมัดซ้ายไปครับผมดึงหลบมาแล้ว 1-2 แหมไม่ถึงฮะ โอ้ดูครับหมัดซ้ายของทางครูสมทรงเตะซ้ายตามไปอีกทีครับแหมยังติดการอยู่เจาะยางแรกกันมาสิแข้งของคุณแข้งของผมครับ ดูว่าใครจะหนักกว่ากันครับ สมทรงนี่ยืนการ์ดมวยนี่เป็นแบบสไตล์มวยโบราณเลยนะฮะ แลกแข้งกันไปครับ แต่ กางเกงนี่ดึงบ่อยแล้วกันนะ สเต็ปมาแล้วซ้ายครับเนี่ยโอ้ดึงหลบแล้วซ้ายเตะซ้ายไปอีกทีนึงเจอเข่าของทางนิเคมาเตะมาครับเอาฮะใครจะยุบใครจะหล่นหรือเปล่า เนี่ยดึงบ่อยครับผมโดดเข่ามาแล้วต่อยยังไม่ถึงครับ เอาครูสมทรงเดินเข้าหาต่อยเข้าไปโอ้โหเต็มเต็มลิ้นปี่ครับโอ้ยหมัดซ้ายครับโอ้โห นี่ฮะล่วงลงไปครับผมโดนนับจนได้ครับหลังจากที่แหมยกหนึ่งนี่โดนต่อยมาก็ไม่ได้นับนะครับผมเตะล้มไปก็ยังไม่ได้นับนะแต่ว่านี่ฮะโอ้โหยอมแพ้เลยครับผมโอ้น่าจะโดนบริเวณท้องนะครับผมหรือว่าบริเวณด้านสีข้างนะครับน่าจะจุกมากครับผมโอ้โหนี่ฮะสำหรับครูสมทรงเกียรติธรณีครับสุดยอดจริงๆนะครับผมนี่เป็นอีกไฟท์หนึ่งเลยนะฮะที่เป็นตำนานของแกนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือชกกับทางของสเตฟานมาแล้วไฟท์หนึ่งนะครับผมเอาชนะมาได้แชมป์รุ่น 67 กิโลกรัมนะครับอันนี้เป็นไฟท์ที่2เจอกันแล้วก็โอ้โหเด็ดขาดมากครับผมสามารถที่จะต่อยให้คู่ชกอย่างนิเคมาครับผมที่ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับผมของทางฝรั่งเศสเนี่ยแพ้พ่ายไปได้ในที่สุดครับน่าเสียดายนะครับผมที่ปัจจุบันนี้ครับทางครูสมทรงเนี่ยท่านเสียไปแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ยังโชคดีครับที่ยังมีคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับผมมาให้เราได้รับชมกันนะครับส่วนทางของสเตฟานนิเคมาครับผมหลังจากที่เลิกชกนะครับผมก็เดินทางมาเปิดค่ายมวยไทยอยู่ที่พัทยาเรานี่เองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งนะครับผมที่เป็น ราชาของประเทศไทยเจอกับราชาของยุโรปนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นไฟที่น่าจดจำเลยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะฮะเป็นกำลังใจให้กับแอดทีแล้วก็ Muay Thai Legend ตำนานมวยไทยทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ